สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เราก็มาพบกับแม่หมอล้านดวง 1959 อีกเช่นเคยนะคะเพื่อนๆ คลิปนี้ก็เป็นคลิปแรนดอมอีกเช่นเคยนะเพื่อนๆ วันนี้เรามาในหัวข้อที่ว่า ตอนนี้เขามีข้อความอะไรอยากจะบอกคุณค่ะ เขามีข้อความอะไรอยากจะบอกคุณ งั้นเรามาชมกันเลยค่ะ เขามีข้อความอะไรอยากบอกคุณคะ ขอให้ไพ่และสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกด้วยเถิด ตอนนี้เขามีอะไรอยากจะบอกท่านผู้ชมคะ คนที่ท่านผู้ชมคิดถึง ตอนนี้เขามีข้อความอะไรอยากบอก คุณคะ เพื่อนๆเขาอยากจะบอกว่า ตอนนี้เขาคิดถึงเรื่อง18บวกกับเพื่อนๆอยู่เลยอ่ะตอนนี้ในหัวเขามีแต่เพื่อนๆอ่ะ ดูสิเพื่อนๆ เขามีความร้อนรุ่มในใจอ่ะ ดูสิ เขาคิดถึงเรื่องสรีระ คิดถึงเรื่องสำหรับใครบางคนที่เคยแบบ สำหรับใครบางคนที่เคยมี18บวกด้วยกันแล้ว เขาก็คิดถึงแต่เรื่องนี้เนาะ ดูสิเพื่อนๆ เนี่ยเขามีความต้องการ18บวก เขาเอาคุณออกจากหัวไม่ได้เลยอะค่ะเพื่อนๆ เนี่ยตอนเนี้ย สำหรับใครที่เคยมีสัมพันธ์กันแล้วเนาะ ดูสิ เขาคิดถึงคุณอะดูสิ เอาคุณออกจากหัวไม่ได้เลยอะ เพื่อนๆดูสิ เขามีข้อความอยากจะบอกเพื่อนๆอะเป็นอารมณ์แบบเนาะ เหงาเงาอะไรประมาณเนี้ยเพื่อนๆ นี่เขา หรือไม่คนที่มีคู่อยู่แล้ว มีพันธะอยู่แล้วเนี่ยเขาก็ ที่คุณไปชอบเนาะ เขาอาจจะเป็นต่างชาติต่างภาษาก็ได้ หรือคนที่มีคู่มีพันธะอยู่แล้วเนาะ เนี่ย แอบคิดถึงคุณอะมีการแอบคิดถึงคุณ มีการแอบรักคุณอะมีการแอบคิดอะไรต่างๆมานา เนี่ย ถ้าเขาเจอคุณนี่เขาคิดจะรวบรัดตัดตอนเลยนะคะเพื่อนๆ เนี่ย เขาคิดนะ ถ้าเพื่อนๆเคยมีสัมพันธ์หรืออะไรกันเนี่ยเขายังคิดถึงเพื่อนๆนะ เขายัง เนี่ย บางคนตัดจบไปเขาก็อยากคิด เขาก็อยากจะกลับมานะเพื่อนๆ เขายังไม่อยากจบนะ ดูสิ นะเพื่อนๆนะ เนี่ย บางคนเป็นฝรั่งเป็นต่างชาติก็ได้นะ เขาอาจจะคิดเรื่องแบบนั้นกับเพื่อนๆ หรือคิดอยากจะมาหา คิด คนที่ตัดจบกันไปแล้วก็ยังไม่จบนะเพื่อนๆ ในใจเขาก็ยังคิดถึงคุณอยู่นะ เนี่ย เนี่ยสำหรับคนที่มีคู่มีอะไรของตัวเองอยู่แล้ว ก็ยังแอบคิดถึงคุณนะ ก็ยังแอบคิดถึงคุณตัดคุณไม่ขาดเนี่ย สองคนนี้อย่าให้เจอกันนะเนี่ย มีการแบบ มีความต้องการกันและกันมากเลยอ่ะ18บวก เนี่ยเพื่อนๆ เนี่ย เขามีความต้องการคุณมากเลยในหัวเขาอ่ะ ต่างคนต่างเอากันออกจากหัวไม่ได้นะคะ ตอนเนี้ย มันร้อนรุ่มไปหมดเลยเพื่อนๆ เขามีอะไรอยากบอกคุณอีกคะเพื่อนๆเขามีอะไรอยากบอกคุณอีกคะตอนนี้เขามีข้อความอยากบอกอะไรคุณอีกคะณตอนนี้ อ๋อเพื่อนๆเนี่ย มันเป็นความสัมพันธ์ลับๆนะเพื่อนๆเนี่ย บางคนแอบคบแอบคุยกันก็ได้เนี่ย บางคนอยากเดินออกมาจากความสัมพันธ์นี้แต่ว่าเขาบอกว่าเขาไม่ยอมจบนะเพื่อนๆเนี่ย บางคนอาจจะคุยออนไลน์บางคนมีสัมพันธ์ลับๆกันก็ได้บางคนกำลังแอบคุยแอบคิดถึงกันก็ได้เนาะเนี่ยเขาอยากให้ความสัมพันธ์นี้มันเกิดขึ้นจริงนะบางคนได้แค่คิดเนี่ย บางคนอาจจะได้แค่คิดเนาะเนี่ยแต่เขาอยากให้มันเกิดขึ้นจริงบางคนก็แอบคุยแอบมีความสัมพันธ์ลับๆเนาะ อยากให้มันเกิดขึ้นจริงเนี่ยบางคนก็แบบเนี่ย บางคนหรือคุณก็ได้เนาะพยายามเดินออกมาแต่เขาไม่ยอมจบนะเพื่อนๆเนี่ย เขายังจะตามเพื่อนๆอยู่เลยเนี่ยเพื่อนๆอาจจะต้องการความชัดเจนเนาะ เนี่ยบางทีเขาอาจจะให้ความชัดเจนกับคุณไม่ได้บางทีเขาอาจจะมีภาระอยู่แล้วมีพันธะอยู่แล้วหรือคุณก็มีพันธะอยู่แล้วเนี่ย ก็อยากจะเดินออกมาจากเรื่องที่มันไม่ดีเรื่องที่มันไม่ถูกต้องเนาะเนี่ยบางทีคุณก็ถ้าคนเป็นโสดก็อยากได้ความชัดเจน คนที่มีความสัมพันธ์ลับๆก็อยากให้มัน ชัดเจนขึ้นเป็นจริงขึ้นอะไรประมาณนี้บางคนก็แอบคบแอบคุยกันก็ได้เนี่ยเขายังไม่อยากจบกับคุณนะเขายังมีความต้องการคุณอยู่ นะคะ ค่ะมีเรื่องอะไรไพ่อยากบอกอีกคะตอนนี้เขามีข้อความอะไรอยากบอกคุณคะ ขอให้ไพ่บอกความจริงด้วยค่ะ ค่ะเพื่อนๆเนี่ยเขาอยากส่งข้อความหาคุณเห็นไหมเขาคิดแล้วคิดอีกเนี่ยบางคนที่จบกันไปแล้วก็อยากจะเริ่มต้นกันใหม่เนาะบางทีเป็นรักต่างวัยก็ได้เนี่ยเขามองคุณเป็นคนเก่งเป็นคนมีเสน่ห์เป็นคนมีไฟเป็นเด็กฉลาดเนาะเนี่ยเป็นเด็กมองการไกลเนี่ยเป็นเด็กฉลาดมากเลย เป็นเด็กฉลาดชอบการเรียนรู้คุยกับคุณแล้วสนุกคุยกับคุณแล้วแบบว่า คุณเป็นคนร่าเริงแจ่มใสสนุกสนานนะเขาคุยกับคุณเนี่ยเขามีความชอบคุณอาจจะเป็นแบบรักต่างวัยก็ได้เนาะเพื่อนๆเนาะเนี่ยเขาอยากกลับมาหาคุณเขาอยากเริ่มต้นอยากพูดอยากคุยเนาะเนี่ย ตอนนี้ก็กำลังแอบมองว่าจะทักคุณอยู่ว่าจะทักคุณดีไหมเนี่ยมีการมองข้อความมีการ จับโทรศัพท์อะไรประมาณนี้มีการแบบจะส่งข้อความไปดีไหมอะไรประมาณนี้เขาจะรับโทรศัพท์ดีไหมกำลังชั่งใจอยู่ว่าจะติดต่อคุณมาไหมเนี่ยไม่แน่นะถ้ามาอีกหนึ่งวันอีกหนึ่งอาทิตย์อีกหนึ่งเดือนอีกหนึ่งปีเนี่ย อาจจะกลับมานะเนี่ยอาจจะเป็นรักต่างวัยเนาะเนี่ย เขามองคุณเป็นคนมีเสน่ห์ร่าเริงสดใสแจ่มใสเนี่ยเป็นคนคุยสนุกเป็นคนมีไฟเป็นคนทำงานเก่งด้วยเนี่ยเขาอยากจะกลับมาเริ่มต้นกับคุณนะเพื่อนๆนะเนี่ย เนี่ยอาจจะเป็นรักต่างวัยก็ได้เนาะเพื่อนๆเนาะ แล้วเขามองตอนนี้เขามีข้อความอะไรอยากบอกคุณอีกคะขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกผ่านไพ่ด้วยค่ะ เขามีข้อความอะไรอยากบอกคุณอีกคะขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกผ่านไพ่ด้วยค่ะ ขอให้บอกท่านผู้ชมด้วยความ เป็นจริงด้วยนะคะขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกด้วยค่ะ โอ้เพื่อนๆเนี่ยเขามองเพื่อนๆว่าเป็นคนสนุกสนานเฮฮาเนาะเป็นเพื่อนเพื่อนเพื่อนเป็นคนอาจบางคนอาจจะรักอิสระก็ได้เนาะเนี่ยหรือไม่ก็บางคนเขาอาจจะเป็นคนที่แบบชอบเดินทางก็ได้นะไปนู่นไปนี่อะไรประมาณเนี้ย เนี่ยเขาเป็นคนที่แบบบางคนที่ต้องทำงานที่ต้องเดินทางอยู่เป็นประจำเลยหรือเขามองเพื่อนๆเป็นคนแบบ สบายสบายสนุกสนานเฮฮาไม่คิดอะไรเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยนะเนี่ย บางทีอ่ะเขาก็จะไปไปมามาหายหายแบบนี้แหละเพื่อนๆบางทีเขาก็เป็นคนแบบ ไม่ชอบผูกมัดกับใครเนาะเนี่ยบางทีอ่ะหรือไม่เขาก็มองเพื่อนๆเป็นคนแบบสนุกสนานเฮฮาเพื่อนๆเป็นคนสบายๆก็ได้เนี่ย เนี่ย เขาอยากจะ เนี่ย หรือไม่กับความสัมพันธ์เนาะเขาก็อยากให้แบบมันเป็นจริงเนาะเพื่อนๆเนาะเนี่ยถึงมันจะเกิดอะไรขึ้นเขาก็แบบไม่ยอมแพ้อ่ะเพื่อนๆเห็นไหม ข้างหน้าต่อให้มันจะมีเหวมีอะไรเนี่ยเขาก็ไม่กลัวนะ เขาอยากกลับมาหาเพื่อนๆนะเพื่อนๆอยากกลับมาเริ่มต้นกันใหม่เนี่ย บางคนมีการแยกย้ายกันไปแล้วแต่ก็เนี่ยยังมีความคิดถึงมีการอยากกลับมานะ เนี่ยเพื่อนๆบางคนคนผู้ชายคนนี้ผู้หญิงคนนี้ก็อาจจะเป็นคน รักอิสระเป็นคนแบบเนาะ เป็นคนแบบไม่อยากผูกมัดกับใครเนี่ยเป็นคนรักอิสระสูงเป็นคนแบบสบายๆอะไรอย่างเงี้ยไม่ชอบผูกมัดก็ได้เนาะบางทีบางคนคบกันอาจจะยังแบบ สบายๆไม่ชอบการผูกมัดก็ได้เนาะเพื่อนๆเนาะเนี่ยอาจจะเป็นตัวเพื่อนๆหรือเขาก็ได้เนาะ เนี่ย เนาะเพื่อนๆแล้วมีอะไรอีกคะที่ไพ่อยากบอก ขอให้ไพ่บอกท่านผู้ชมด้วยค่ะตอนนี้เขามีข้อความอะไรอยากบอกคุณคะ ตอนนี้เขามีข้อความอะไรอยากบอกคุณคะขอให้ไพ่บอกด้วยเถอะค่ะ ค่ะเพื่อนๆเนี่ย เขามีความคิดถึงเขาอยากมาหาเนาะเนี่ย บางคนก็อยากแบบเริ่มต้นความสัมพันธ์กันเนาะอยากแบบไปต่อยาวๆอ่ะเพื่อนๆเห็นไหม อยากให้มันมีความชัดเจนอยากให้มัน เนาะอยากให้มันสมหวังอ่ะเพื่อนๆเนาะเนี่ย งานเขาก็แบบดูประสบความสำเร็จแล้วเขาก็ต้องการความรักให้มันประสบความสำเร็จถ้าเป็นนั่นแหละ ไปจนถึงแบบคบกันยาวๆไปเรื่อยๆแบบเนี้ยบางคนแบบอาจจะแบบ ถ้าไม่ต้องการเป็นแฟนก็เป็นเพื่อนกันไปก่อนก็ได้เป็นมิตรภาพที่ดีอะไรประมาณเนี้ยเพื่อนๆดูสิ เนี่ย เขาแม่หมอว่าเขาก็ดูเป็นคนเก่งนะทำงานเก่งเป็นคนอาจจะเป็นคนทางไกลต่างชาติต่างภาษาหรือไกลกันต่างจังหวัดก็ได้นะเพื่อนๆเนี่ยอาจจะเป็นคนเดินทางอยู่ตลอดเวลาเกี่ยวกับงานของเขาก็ดูแบบ ดูแบบประสบความสำเร็จดีนะเนี่ย เนี่ยเขาอยากจะไปต่อกับเพื่อนๆแบบยาวๆเนาะเนี่ย ถ้าไม่ได้เป็นแฟนกันก็อยากจะเป็นเพื่อนเป็นอะไรแบบ ไปยาวๆอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มองเพื่อนๆดีนะ เนี่ยอาจจะเป็นเขาหรือเพื่อนๆก็ได้เนี่ยเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานมีคนชื่นชมมีคน ชื่นชอบเนี่ยคนคนนี้ดูดีเลยทีเดียวนะเพื่อนๆนะ ทำงานเก่งมีลูกน้องบริวารเนี่ยประสบความสำเร็จเนาะ มีคนชื่นชมอยู่เยอะแยะเลย เนาะเพื่อนๆเนาะ ค่ะ ขอให้ไพ่บอกด้วยเถอะค่ะว่า ตอนนี้เขามีข้อความอะไรอยากจะบอก คุณอีกคะ ตอนนี้เขามีข้อความอะไรอยากจะบอกคุณอีกคะ ค่ะขอให้บอกผ่านไพ่เลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆเขามองเพื่อนๆดีมากเลยเนี่ยเพื่อนๆเป็นคนมีเสน่ห์เพื่อนๆเป็นคนมีไฟทำงานเก่งดูเหมือนเพื่อนๆก็เหมือนรอเขาด้วยนะอีกใจหนึ่งก็แบบ อีกใจหนึ่งก็เหมือนแบบไม่สนไม่แคร์แต่อีกใจลึกๆก็เหมือนรอนะเพื่อนๆเนี่ย ยังเหมือนเฝ้ารอลึกๆยังเหมือนรอเขาด้วยนะเนี่ยเขาก็อยากติดต่อมาหาเพื่อนๆนะเขาก็อยากเดินทางมาหาเนี่ยเพื่อนๆแต่บางทีอาจจะอยู่ไกลกันหรือเปล่าคะ เนี่ย เพื่อนๆเป็นคนมีเสน่ห์เป็นคนทำงานเก่งเนาะเนี่ยประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานเนาะเนี่ยเนี่ย บางทีเขาก็มองเพื่อนๆดีนะเนี่ยเขามองเพื่อนๆว่า ทำงานเก่งดูสิ เนี่ย เขาอยากติดต่อมาหาเขาอยากเดินทางมาหาตอนนี้เขาอาจจะแบบ เดินทางไกลหรือไกลกันอะไรประมาณเนี้ยเนี่ยเพื่อนๆก็อยาก เนี่ยเพื่อนๆก็อยากเดินออกมาจากความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนเนาะดูสิเพื่อนๆ เพื่อนๆก็อยากเดินออกมาจากความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนแต่ว่าเขาก็เหมือนตามนะเหมือนเขาก็ต้องการแบบติดต่อเพื่อนๆนะ ใจหนึ่งเพื่อนๆก็เหมือนยังรอลึกๆเพื่อนๆยังรอนะเนี่ยเพื่อนๆยังเฝ้ารอ ยังต้องการพูดคุยอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆดูสิ ยังต้องการพูดคุยยังต้องการ พูดคุยกับเขาอะรู้สึกว่าเขาก็รู้สึกว่าพูดคุยกับคุณแล้วแบบมีความสุขเนี่ยคุณเป็นคนทำงานเก่งด้วยพูดคุยสนุกสนานด้วย เนี่ย ใครเห็นใครก็ชอบคุณนะเนี่ยเขาก็เป็นคนทำงานเก่งด้วยเนี่ย เนี่ย เพื่อนๆก็ดูเหมือนจะแบบอยากออกมานะแต่อีกใจหนึ่งก็รอดูสิ อีกใจหนึ่งก็นั่งรอเขาเป็นคนทำงานเก่งเขามองเพื่อนๆเป็นคนมีเสน่ห์ด้วยนะเป็นคนร้อนแรงเป็นคนแบบ เนาะ เนี่ยเป็นคนพูดเก่งเป็นคนแบบเวลาพูดเจรจาอะไรอย่างเงี้ยที่เกี่ยวกับงานที่เกี่ยวกับอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆเก่งเนี่ย อีกใจหนึ่งเพื่อนๆก็เหมือนรอเขาด้วยเนาะเนี่ย เพื่อนๆก็เหมือนรอเพื่อนๆก็อยากเดินออกมาจากความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนแหละแต่อีกใจหนึ่งก็เหมือนรอลึกๆก็เหมือนรอเหมือนต้องการพูดคุยกับเขาอยู่ว่า เนี่ย อยากตัดนะแต่ใจลึกๆก็แบบเนาะรอ ค่ะ แล้วมีอะไรอีกคะ ตอนนี้เขามีข้อความอะไรอยากบอกคุณอีกคะ ค่ะเนี่ยบางทีอาจจะมีการบล็อกกันอาจจะมีการเนาะอาจจะมีการ ไม่ติดต่อพูดคุยกันระยะหนึ่งแล้วแต่เขาก็อยากเนาะเขาก็คิดถึงคุณนะเนี่ยเขาก็อยากติดต่อคุณมาเนี่ยบางคนอาจจะแบบ เนาะอาจจะติดงานอาจจะติดอะไรก็ได้บางคนอาจจะบล็อกกันเนี่ยบาง เนี่ยเขาอยากจะบอกคุณว่างานเขาเยอะปัญหาเขาเยอะมากเนี่ยที่ต้องแก้ไข อาจจะเป็นปัญหาเรื่องงานเรื่องครอบครัวหรือเรื่องอะไรก็ได้เนี่ย เขาอยากจะติดต่อคุณมานะแต่บางทีคุณอาจจะบล็อกเขาหรือเปล่าเนี่ย ห่างๆกันหรือเปล่าแต่เขาไม่ยอมนะเนี่ยถ้ามีเวลาว่างหรือเคลียร์งานอะไรเสร็จเนาะเขาจะกลับมาหาคุณนะเนี่ย เนี่ยเพื่อนๆมีแต่ไพ่งานไพ่ เป็นพลังงานของธาตุไฟทั้งนั้นเลยเพื่อนๆแล้วก็ธาตุดินเนาะ นั่นแหละ ทั้งคู่เลยทำงานเก่งเนี่ย เนี่ย เขาก็อยากติดต่อเพื่อนๆมาเนาะเนี่ยอยากติดต่อเห็นไหม อยากติดต่ออยากพูดคุยแต่บางทีก็มีเรื่องงานเรื่องปัญหาหลายอย่างที่เขาต้องจัดการเนาะเขาอาจจะเป็นแบบ เนี่ยเขาทำงานที่เป็นแบบมีความเขารับผิดชอบเรื่องงานสูงด้วยอ่ะเพื่อนๆเนี่ยเขาเป็นคนที่ประสบความสำเร็จจากการงานแล้วก็ได้ เนาะหรืออาจจะเป็นระดับหัวหน้างานหรือเนี่ย เขามีงานที่ต้องรับผิดชอบมีงานในมือเยอะหรือเขาเป็นคนที่มีความสามารถเห็นไหม ใครๆก็ต้องการเขาใครๆก็ชื่นชมเขาเนี่ย ถ้าทำงานก็เนาะเขาแบบได้รับมอบหมายให้ทำงานประจำเลยเนี่ยเขามีความสามารถบางทีงานก็เยอะงานก็ยุ่งเนาะเพื่อนๆเนาะ เนี่ยเขาก็อยากติดต่อเพื่อนๆมาเนาะเนี่ยอาจจะเป็นแบบ รักต่างวัยก็ได้นะเพื่อนๆหรือนะความสัมพันธ์ลับๆก็ได้นะเพื่อนๆเนาะเนี่ย เขาก็อยากติดต่อเพื่อนๆมา ค่ะตอนนี้เขามีข้อความอะไรอยากจะบอกเพื่อนๆอีกคะ ขอให้ไพ่บอกด้วยค่ะ เพื่อนๆดูสิ เขาอยากแบบอยากพูดอยากคุยกับเพื่อนๆอ่ะพูดคุยกับเพื่อนๆแล้วสนุกสนานเฮฮามันเป็นแบบ เพื่อนๆมีแต่รอยยิ้มอ่ะพูดคุยก็มีแต่ความสนุกมีแต่เรื่องเฮฮาเนาะบางทีอยากพาไปเที่ยวอยากพาไปกินข้าวอยากพาไปดริ้งอะไรประมาณเนี้ยเพื่อนๆเนี่ยเขาอาจจะอยากให้เพื่อนๆเมาก็ได้นะเนี่ยอยากจะมอมเหล้าเพื่อนๆเนี่ย ว่าอยากดูว่าถ้าเพื่อนๆเมานี่จะทำอะไรจะทำอะไรยังไงจะพูดอะไรแบบไหนอะไรประมาณเนี้ยเนี่ยเขามองว่าแบบอยู่กับเพื่อนๆแล้วชอบเนี่ยชอบให้เพื่อนๆพูดชอบให้เพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยอยากเห็นเพื่อนๆเมาด้วยนะเนี่ยเนี่ย เขาชอบสนุกสนานอยาก อยากจัดเลี้ยงอยากพาไปกินเลี้ยงอยากพาไปดินเนอร์อะไรประมาณเนี้ยเพื่อนๆเนี่ยสนุกสนาน พูดคุยกับเพื่อนๆแล้วชอบเนี่ยอาจจะเป็นแบบ ความสัมพันธ์ที่เป็นแบบสามเศร้าด้วยนะเพื่อนๆเนาะเนี่ย อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ สามเศร้าด้วยเนาะหรือไม่บางคนที่เป็นโสดก็เนาะกำลังพบเจอกันกำลังแบบเริ่มต้นพูดคุยอะไรประมาณเนี้ยก็รู้สึกชอบเนาะเนี่ยสำหรับคนเป็นโสดก็ยังแบบไม่ชัดเจนเนาะเพื่อนๆเนาะ เนี่ยสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วก็อาจจะเป็นแบบรักสามเศร้าเนาะเนี่ยอาจจะมีปัญหารักสามเศร้าเข้ามาแต่เขาก็ชอบคุณมากนะ นั่นแหละ อยากมีคุณเป็นหนึ่งในนั้นของเขาอะไรประมาณเนี้ยเพื่อนๆเขาอยากเห็นเพื่อนๆเมาด้วยนะเนี่ยอยากรู้ว่าเพื่อนๆจะพูดจะคุยยังไงแบบ คงจะสนุกสนานเฮฮาน่าดูเลยประมาณเนี้ย ผู้ชายคนนี้เขาจะไม่ค่อยพูดนะเนี่ยเขาจะนิ่งๆแต่ว่าแบบโอ้โหในใจมีเป็นหมื่นล้านคำเนาะเพื่อนๆเนาะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูข้อความกันนะคะว่า ตอนนี้เขามีข้อความอะไรอยากบอกเพื่อนๆเนาะนี่เป็นไพ่ข้อความที่แม่หมอจัดทำเองนะเพื่อนๆ ค่ะตอนนี้เขามีข้อความอะไรอยากจะบอกเพื่อนๆคะ ขอให้ไพ่บอกด้วยค่ะ บอกผ่านข้อความด้วยค่ะ ค่ะเพื่อนๆใจดีเห็นไหมเพื่อนๆเขามองว่าเพื่อนๆใจดีเนี่ย เขามองว่าเพื่อนๆใจดี ตอนนี้เขามีข้อความอะไรอยากจะบอก คุณคะขอให้ไพ่ข้อความบอกด้วยค่ะ ฉันรักเธอเห็นไหมเพื่อนๆเขารักเพื่อนๆน่ะทั้งรักทั้งหลงเลยเพื่อนๆเห็นไหม ฉันรักเธอ โอ้ยมีคนมีความรักแล้วหนึ่งเนาะเพื่อนๆเนาะ ฉันรักเธอและอะไรอีกคะที่เขาอยากจะบอก แอบส่องทุกช่องทางเพื่อนๆเขาแอบส่องเพื่อนๆทุกช่องทางเลยค่ะ เนาะ ตอนนี้เขามีข้อความอะไรอยากจะบอกเพื่อนๆเนาะแอบส่องทุกช่องทางเลยเพื่อนๆมีคนแอบส่องเพื่อนๆแล้วหนึ่ง อะไรอีกคะ อยากทักแต่ไม่กล้า เนี่ยค่ะเพื่อนๆอยากทักแต่ไม่กล้าเขาบอกว่าเขาอยากทักเพื่อนๆแต่ไม่กล้าเนาะ อยากทักแต่ไม่กล้าอาจจะมีปัญหากันแน่นอนคู่นี้บางคนก็เนาะห่างมีการห่างกันไป อยากทักแต่ไม่กล้ามีอะไรอีกคะ เธอมีใครหรือเปล่าอยากรู้เนาะเขาถามเพื่อนๆเธอมีใครหรือเปล่าอยากรู้ค่ะ ตอนนี้เขามีข้อความอะไรอยากบอกเพื่อนๆอีกคะ ขอให้ไพ่บอกด้วยค่ะ อ๋อ เป็นหมอดู เพื่อนๆ มีบางคนเป็นหมอดูหรือเปล่าคะ ที่เข้ามาดูหมอ ที่เข้ามาดูช่องนี้ค่ะ เพื่อนๆหรือไม่ก็อาจจะมีใครบางคนไปดูหมอก็ได้เนาะไปดูหมอเกี่ยวกับเรื่องเขาอะไรประมาณเนี้ย เนี่ย หมอดู อาจจะไปดูหมอเกี่ยวกับเรื่องเขาก็ได้เนาะหรือเขาอาจจะไปดูหมอเกี่ยวกับเรื่องคุณก็ได้เนาะ เพื่อนๆ พยายามทำใจเนี่ยมีคนพยายามทำใจเพื่อนๆเนี่ยมีคนพยายามเดินออกมาเห็นไหมที่แม่หมอบอกไพ่เนี่ย พยายามทำใจ อะไรอีกคะ แอบมองเธออุ้ยเพื่อนๆก็แอบมองเพื่อนๆอ่ะแอบส่องทุกช่องทางแล้วก็มีการแอบมองด้วย ค่ะ ขอไพ่อีก4ข้อความค่ะเพื่อนๆค่ะ แม่หมอจะเปิดอีก4ข้อความนะคะตอนนี้เขามีข้อความอะไรอยากจะบอกเพื่อนๆคะ เราไกลกันเห็นไหมคะเพื่อนๆอยู่ไกลกันอะไรอีกคะ ฉันคิดถึงเธอมากๆเห็นไหมเพื่อนๆมีคนคิดถึงแล้วหนึ่งฉันคิดถึงเธอมากๆอะไรอีกคะขออีก4ข้อความขออีก2ข้อความค่ะ ภาระหนักเห็นไหมเพื่อนๆเขามีแบบเนาะมีงานมีปัญหามากมายที่เข้ามาเนาะเขามีภาระหนักให้ต้องจัดการเนาะ เพื่อนๆ อะไรอีกคะ มีแค่เธอในใจเนี่ยเพื่อนๆเขาบอกว่าเขามีแค่เพื่อนๆในใจนะ ค่ะเพื่อนๆ ไพ่ใต้สำรับกลัวคนนินทาเนี่ยอาจจะแบบแอบคบกันก็ได้เนาะบางคนเนาะเพื่อนๆเนาะ ค่ะเพื่อนๆวันนี้แม่หมอก็ คือก็มาตอบความในใจของเขาแล้วนะคะว่าตอนนี้เขามีข้อความอะไรอยากจะบอกคุณค่ะเป็นไพ่แรนดอมเนาะเพื่อนๆเนาะสำหรับวันนี้แม่หมอก็ขอจบการอ่านไพ่แต่เพียงเท่านี้นะคะ ถ้า มีอะไรสนุกๆก็แม่หมอก็จะอัดคลิปมาให้ดูให้ชมอีกนะคะค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ให้แม่หมอด้วยนะแม่หมอก็อยากจะ ทำคลิปดีๆมีแต่สิ่งดีๆให้เพื่อนๆเนาะขอให้เพื่อนๆคิดและทำสิ่งดีๆให้กันเนาะโลกเราจะได้มีความสุขค่ะ แม่หมอก็ขอจบการอ่านไพ่เพียงเท่านี้เนาะสวัสดีค่ะ